... zza la tanata Tamみkanते สิติปสิติวานลายพอลเมสวนลค์สิติพุ่มมาจอินทาจะตุโลกาคัมพีรคักาสมุทาโพตุงคังขาจะสลัมปัสยพสิติปวัตุโนสยยาสัยยาตรันนตลันนีอุตตติจตินาทินาทีสยยาสัยยาขัาขันตะ

ตาขังสยสยามกัจคณาตุลงผู้ทรงสีหาเพียกาทีปาสยสยามลลบุคยตาจิตาจิตาสินา को लसोति नो रते सय सय सुख सुख सीवी सय सय थलदि चले तथा सुचया सय सय थलदि शान्ति सथा सय सय बकल लया भवके सय सय वरुदयके सय सय Sulla <tiella> posa te sassaia saia po miltakullana shayasaya la sati la salsa y सया सया औरा हल्ता पचे कपुता सवान सया सया बहे सुलो हलो हलिंधे वा सया सया सुलाको सया सया ना को विलो ला को विलो पा को चलती माला विल थो चावे ना ताई यो चकुए लो तिजा की वा यो चा बचुना हो कुमालो ततला ता को ฮาเทวาเจติตาวาปปาเตโยอิสิโดสวากาสาพาสยามโมภาวรตโนสยาธรรมโมจะสังโฆจะทระพาโลจะชะยกังเเตุนาสยเมเจนนสยามสธิภาวรตโนเหตุนะพุตตะเทศนโหุตุโรสยามบางคาลัง สโยปิโพตัสสิริมาโตะยงบานัสัจปาตุบาลาจโยุโคสยำโพธิบันเถปโมทิตาสยัตถามรามคันนาไป โลไโยปิโมตสาตโตยังบาลสัจยาปิมาตุบาลาสโยุโคสยมโพธิมเีปโมธิตาไซยะตถาเนทักนาปาย สดีโคตจัดสิมาโตอายังบาลัสยาปาปิมาตุปะลาสโยอุโคสยามโคติมันติปโมติตาใจยะตาธาเทวะกันนาไง สาสิเรมาโตอายงมารสจัปปาปิมาตุปลาสยอุโคสยามโพเดันเปัโมทิตาใจยะตาธาสุปันตคันดาปา สาธิเรมาโตะยัมบาลัสสจัปปะปิมาตุปาลาสยโยอุงโคสยัมโพติวณิปโมทิตาสจยะตถานาคัคขันดา ยมปีโพดัสสิริมาโตอสยางบาลัสจัปปะพิมาตุปะลาสยุโคสยามโพธิมันิปโมติตาสยาตาาจัสลามภะคันนามาหิ သောဗောဓိယဗောလစကယတတိဝတ္တโนဧဝတဝံဝိစ္စယော इत्यस्य सुत्तय बकलिय अपल्लचित्त अपल्लकं सिसेवते पोकलिय इत्यस्य သဘာဝဗဒနာကပတော सुनागतं सुमंगलं सुपावतं सुहोति तं सुकनो सुमोह तोतसु ये तं पंचालि सुपतकिनं गमं चागमं मतकिनं मतकिनं मनोगमं नेति ते बतकिनं बतकिनं निखतावानां पंते बतकिते यातालाथ सुकिताविलोलाह बुद्धासने अलोकासुकिता होहजहज विहियति पिसुनातोपुत्तो ये वाजमिं ने अधिकातिकायुतातां तो सुकितां ตสะปาธารากันโตสะวาสะตานังรากันโตจินดาสาตานังยากะจิปัตานาเตสังโูเลภูริโตมโนระธายุตากะเลปวัสสะโตวาสังวัสสาวะลาอะกายุตากัมปตะวะเตสังนิวัลิตตจัสสะทาคายโสุังจิตาสุังอาลาหันตุยาตาลาหังอิติจุลัสยาปะกาลังสัมปตังเนธิตังโอสะปุริสาโรเกเทวา amma tehu chare s a n t i p a a त h a apantana s อวันจารมาตาปิตาจานิคันตาชาตาเวธาปาติกามาสุวันนภูมิงคันตาวานาโสนุตารา มิทิกาปิสาเจินีตามิตาวานาพระมาชาลังอเทเสยุงเอเตสะเพียา้าปรายันตุอากาสัทธาจภูมาธาเทวานาคามัย ธาปุญญังโนอนุโมทันตุจิรารักขันตุ a าสนาอกาสัธาจะปูมมาทะเทวานาคามะหิตติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิรา พระการโตปานิโนอากาศธาจัปปุมาตาเทวนาคามย ทาปุญญาโนอนุมโมทันตุสิรางรากาตุโนสธาอากาสัาธาจะภูมิมาทะเทวานอาคาไม่ทิกาปุญญาโนอนุมโอทันตุโส เทิงคาจันตุเทวตาคาตาพตเตชาสารตานตยาธรรมมีกาตชาปัสีทิปัสีเทวนรายาปรมิ ที่รมมาจะอินทาจะจัตุโลกาพิรักาคาสามโมทาภูตะคังคาจะสาพาชัยยาปสิทธิภาวันตุเตชัยยาชัยยาทรณีทรณี ตาทิอุทาตินาทีนาตชัยยาชัยยาขาคาณาตานิสัยนิรายาสยยาเซระสุเมรุราชาภนณาราชีชัยยาชัยยาคาบีระโสพินาเนทานาคีปีสาจะภู ตาการีชยยชยยทุนนิมิตาโรทีชัยยาชยยสิงคีุ่ทาคานามคาชาชัยยาชยยรุณนามคาสัตตาชยยชัยจัมปาทินาคากราคัตากังชยยชยยคาชาคาณตุระคณสุกา ระผูช <t songs> ังคาสีหาพยาคาทีปาชัยยาชัยยารุนนามุคายา ตาชินนาเสนารีภูปูนสุทีรติชัยยาชัยยาสุขาสุกาชีวีชัยยาชัยยาทรนีตาเลสัทาสุชัยยาชัยยาชัยยาทรนีสานติสัทาชัยยาชัยยามาการยาภาวะเค วารุณนยาเคชยยชยยราคาเสสุรภูชาติชาชัยยาชยยพรหมเมนทักขันนาชัยยชัยยราชาธิราชชยชยยชัยปัตวิงสอพรมชยยชัยอรังตังปเจกพุทธาสาวา ชัยยะชัยมาเฮสุรังกาฮาโรฮาเรินทาเทวาชัยยะชัยยะพรมมาสุระโคชัยยะชัยยะนาโคมิรูณนาโกมิรูปะโคจันทิมาระวิอินโทจ้าเวนาตโย ปิจักกิวายุจปาชุนหูกุมารุทัตตะตาโกอทตตะสมาเทวสิทธตาปัสสทตยุอิสิโนสาวกาสะเพชยารามุภาวันโตโน ชัยยธรรมโมจารสมโคจาตาสปาโรจาชัยยากลางเอเตนะชัยยะเตเชนะโสติภาวันตุโนยเอเตนะพุทธตา เชนหนโหนตุนอชายามังคลังชายโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมาราสาจปาปิมาโตปาราชายโยองโคชายโย โคทิมันเดปปามุทิตาชัยยะตาธาพระมคคณามาเฮสิโนชัยโยพิทูตัสสิริมาโตอายังมาราซาจปาปิมาโตปาราชโยุงโคชัยโยงโพทิมันเดปปามุทิตาชัย ยะตาตาเทวคันนามาเฮสิโนชัยโยปิพุทธะสสิริมาโตอายังมาราซาจปาปิมาโตปาราชัยโยอุ่มโขชโยโขทิมันเดปโมทิตาชัยยะตาตาเทวคันนามาเฮสิ โนชัยโยปีพุทธสสิริมาโตะายังม สัราจปาปิมาโตปราชยโฮองโคชัยยุงโพีิมันเดปโมจิตาชัยยาตาธาสุปานนาคนามหิสินุชัยโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมาราซจจปาปิมาโตปราชายโย ุงโคชยุงโพธิมันเดปะโมทิตาชัยยะตาธาณาคคานามาเฮสินุชัยโยปิพุทธสสิริมาโตะายังมาราซาจปาปิมาโตปารา ชายโยุงโคชายอุงโคทิมันเดปปามทิตาชัยยะตาตาสาภคณะมเิสิโนสุนันตุโพนตุเยเทวาสัมิงธานี ขีขาตหาทีขายุกาสาธาหุนตุสุขิตาหุนตุสามปทาราคันตุสาพสันตานงราคังตุชินสาสานายากาจิปานนาเตสังสาเพปุเรตุมโนราธา วาสันตวะสังวาสาวลาอะคะโรคาจุปาทวะเตสังมิวะเรนตุจัสสัมปทากายสุขังจิตตสุขังอาหารตุ ที่มาประชุมในวันนี้รวมพิธีสร้างสมบูรณ์เพื่อบำเพ็ญบารมีสวดมนต์ภาวนาเพิ่มคุณค่าให้ชีวิต คนมาวันนี้จงโชคดีทุกทุกคนสุขภาพพลานามัยทางกายใจให้สุขีด้วยพลแห่งความดีชีวิตนี้ ริกราบลาทางระพุทธและพระธรรมประทระงรอมด้วยจิตอานอบน้อมพวกเราพร้อมกันกราบลาสิบนิ้วน้อมบันทา กลาบงามงามลงสามทีหันทาเทนิมยังผันเตปปูชามาพาหูกิจมายังพาอุการานียา สะทานิตุมเหกาลังมัญญาทาสาธุพานเตนิพานะปัจโยโหตุขอโอกาสอาจารย์ค่ะขอบคุณพ่อแม่